อ๋อจริงๆต้องเอ่อยังไม่เป็นทางการนะครับแล้วก็ต้องเอ่อจะมีการหารือเอ่อหลังจากที่มีการโปรดเกล้าแล้วนะครับประธานสภาแล้วก็รองประธานทั้งสองทั้งสองท่านนะครับก็จะหารือกันนะครับแล้วก็จะมีการประชุมกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ในเรื่องของเอ่อกำหนดการต่างๆนะครับก็เดี๋ยวรอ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 หมายแจ้งจากทางสภาอีกทีหนึ่งอย่างเป็นทางการครับ
ครับ ประชุม
รู้สึกเฉยๆมากเลยครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้สนเรื่องของตำแหน่งอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นการเจรจาของพรรคร่วมที่ออกมาให้การจัดตั้งรัฐบาลได้ผลดีที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของท่านวันนอร์ เอ่อก็ท่านอาจารย์ก็มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งผมก็เลยคิดว่าถ้าทางประธานมีประสบการณ์นะครับแล้วผมก็มีความตั้งใจจะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้เนี่ยมันก็จะประสานกันได้ดีนั้นก็เลยคิดว่าเป็นเป็นบท สรุปที่ลงตัวดีครับผมไม่ได้อยู่ในทีมเจรจาเนาะก็เลยไม่ได้ทราบรายละเอียดของของว่ามันเป็นจุดไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
แต่ว่าดูจากแถลงการที่ออกมาเนี่ยก็น่าพอใจมากก็เราจะเห็นว่าเอกภาพในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาตำแหน่งเป็นที่ตั้งแต่เอาเอาเรื่องของนโยบายเป็นที่ตั้งใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเอกภาพในงานนิติบัญญัติเนี่ยก็ถูกออกมาในในแถลงการเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าตรงนี้ครับมันเป็นมันเป็นมุมที่ดีนะฮะสำคัญกว่าจะมามองว่าใครได้ตำแหน่งไหนนะเพราะว่าถ้าเราคิดตรงกันแล้วว่าเราจะเดินหน้าสภาให้มันมีความก้าวหน้าแล้วก็โปร่งใสขึ้นอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าตรงนี้มันก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของของทุกภาคส่วนครับ จริงๆแล้ว มันไม่ได้ว่าเป็นเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งนะครับแต่ถ้าทั้งสี่ข้อเนี่ยมันก็เป็นความตั้งใจที่เรามุ่งมั่นเนาะ คือเราเราอยากได้ตำแหน่งประธานเพื่อจะมาผลักดันเรื่องราวเหล่านี้และถ้าประธานไม่ใช่ของเราเนี่ยเราก็อยากให้ วาระของเรายังได้รับการผลักดันต่อไป
ครับ
นะครับแล้วก็พรบต่างๆเนี่ยมันก็จะสำคัญกับเรื่องของสิ่งที่ทางพรรคร่วม ต้องการด้วยอย่างเช่นถ้าเราจะแก้ปัญหาความสงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเงี้ยครับพรบที่เกี่ยวข้องกับกลาโหมพรบเรื่องความมั่นคงก็ต้องได้รับการพิจารณาด้วย นะครับก็เลยก็เลยคิดว่าเป็นเป็นข้อตกลงที่ตรงไปตรงมาดีครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ